หนึ่งเก้าจุดสองศูนย์ ที่สำคัญเป็นรถเกรด A
ค่ะรถเกรด A หน้าสวยหลังสวยนะคะลูกค้า CR-V สองจุดสี่ตัว S คันนี้มีไหม ไม่แสนสี่ สี่ห้าแปดค่ะลูกค้าสี่แปดสี่ห้าแปดหน้าร้านนับหนึ่ง สี่ ออนไลน์มาค่ะสี่หกศูนย์ค่ะสี่หกศูนย์เดียวของค่ะสี่หกสองเปลี่ยนสี่หกสี่หน้าร้านหนึ่งสี่หกสี่เปลี่ยนสี่หกหกออนไลน์หนึ่งสี่หกหกเปลี่ยนสี่หกแปดหน้าร้านหนึ่งสี่หกแปดหน้าร้านนับเปลี่ยนสี่เจ็ดศูนย์ออนไลน์หนึ่งสี่เจ็ดสองหน้าร้านหนึ่งสี่เจ็ดสี่สี่เจ็ดสี่สี่เจ็ดหกค่ะสี่เจ็ดหน้าร้านหนึ่งสี่เจ็ดแปดสี่เจ็ดแปดออนไลน์นับเปลี่ยนสี่แปดศูนย์ค่ะสี่แปดศูนย์แล้วขอสี่แปดสองนะคะสี่แปดสองหน้าร้านนับหนึ่งสี่เปลี่ยนสี่แปดสี่แปดหกค่ะสี่แปดหกออนไลน์นับหนึ่งสี่แปดหกออนไลน์นับสองสี่แปดหกเปลี่ยน สี่เก้าสองนะคะสี่เก้าสองออนไลน์นับหนึ่งสี่เก้าสองเปลี่ยนสี่เก้าศูนย์สี่เก้าสองออนไลน์หนึ่งสี่เก้าสี่ออนไลน์นับสองสี่เก้าสี่ออนไลน์ นับเปลี่ยนค่ะสี่เก้าหกมาขอสี่เก้าแปดนะคะสี่เก้าแปดหน้าร้านนับหนึ่งสี่เก้าแปดห้าแสนบาทออนไลน์นับหนึ่งห้าแสนบาทออนไลน์นับสองเปลี่ยนห้าศูนย์สองห้าศูนย์สองหน้าร้านหนึ่งห้าศูนย์สองหน้าร้านนับสองห้าศูนย์สองหน้าร้านนับ เปลี่ยนห้าศูนย์สี่ห้าศูนย์หกออนไลน์หนึ่งห้าศูนย์หกออนไลน์นับสองห้าศูนย์หกออนไลน์เปลี่ยนห้าศูนย์แปดหน้าร้านหนึ่งห้าศูนย์แปดหน้าร้านนับ สักครู่นะ
เสียงเสียงเสียง
ขออนุญาตนะครับมีทีมงานของทิปเอนะครับจะทำหน้าที่หน้าที่แทนผู้ซื้อออนไลน์พร้อมครับ ห้าศูนย์แปด ที่หน้าลานยังยืนยันไหมครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำหน้าที่โฆษกแทน ไม่ได้ครับไม่ได้เพราะว่าระบบมันรันไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเราขออนุญาตย้อนกลับมาให้สิทธิ์กับผู้ซื้อหน้าลานนะครับ ซึ่งผู้ซื้อออนไลน์ครับซึ่งมีสองท่านผมขออนุญาตทำหน้าที่โฆษกแทนโฆษกปิดเสียง ห้าศูนย์หก ออนไลน์นับหนึ่ง ห้าศูนย์แปดเปลี่ยนครับห้าหนึ่งศูนย์ ออนไลน์นับหนึ่ง ห้าหนึ่งสองออนไลน์นับหนึ่ง ห้าหนึ่งสองออนไลน์นับสอง ห้าหนึ่งสองที่ออนไลน์ ห้าหนึ่งสี่หน้าลานนับหนึ่ง ห้าหนึ่งสี่หน้าลานนับสอง ห้าหนึ่งหกออนไลน์นับหนึ่ง ห้าหนึ่งหกออนไลน์นับสอง ห้าหนึ่งแปดหน้าลานนับหนึ่ง ห้าหนึ่งแปดหน้าลานนับสอง ห้าหนึ่งแปด ห้าสองศูนย์ออนไลน์นับหนึ่ง ห้าสองศูนย์ออนไลน์นับสองและห้าสองศูนย์ที่ออนไลน์ ห้าสองสองหน้าลานนับหนึ่ง ห้าสองสองออนไลน์หน้าลานนับสอง ห้าสองสอง ที่หน้าลาน นับ สาม
จบที่ห้า ค่ะจบที่ราคาห้าแสนสองหมื่นสองพันนะคะหมายเลข